เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชอบอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่แปดนะครับ เดือนตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมก็มีสินค้าเข้ามาเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรุ่นนะครับผม T-EAGLE นะครับ เดี๋ยวให้ดูรุ่นนะครับ T-EAGLE R หนึ่งจุดห้า ห้าคูณยี่สิบ ไอ อาร์ นะครับผม จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นท่อสามสิบมิลนะครับ ไม่ใช่ท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับ งานออกมาค่อนข้างเนียนกว่าท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับ ตัวนี้จะกัดมาเพิ่มความสวยงามนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับผม ตัวนี้ก็จะซูมได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ถึง ห้า เท่านะครับผม ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม การปรับนะครับผม จะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับผม วิธีการปรับ set zero นะครับ ให้หมุนตรงนี้ออกได้เลยนะครับ จะหมุนง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้หกเหลี่ยมแล้วก็ตัวขันปรับ set zero นะครับ นี่นะครับผม น้ำหนักเบานะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลขล็อตการผลิตนะครับ นี่ นี่นะครับผม T-EAGLE นะครับผม ตัวนี้นะครับผม เลนส์เขาใสมากนะครับ หน้าเลนส์ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับผม ตัวนี้หน้าเลนส์จะอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลนะครับ ด้านหลังปรับสายตาได้นะครับผม ตัวนี้สั้นเล็กกระทัดรัดมากนะครับผม มุมมองกว้างนะครับ เพราะว่าเป็นท่อสามสิบมิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ซูมได้ หนึ่งจุดห้า เท่าถึง ห้า เท่านะครับ หรือประมาณนะครับ ห้า เมตรนะครับ ถึง หกสิบ เมตรกันเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ นี่นะครับ น้ำหนักเบามากนะครับ มีไฟสองสีนะครับ สีแดงกับสีเขียวนะครับ ปรับได้ห้าระดับนะครับ ของความเข้มของไฟนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นเล็งกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเส้นเล็งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลวดสองชั้นนะครับผม มีตัวเลขบอกลักษณะดังภาพนะครับ เผื่อกระสุนตกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ชัดแจ๋วนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม ในส่วนของเบื้องต้นนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมถึกทนมากนะครับผม ตัวนี้จะเป็นท่อสามสิบมิลนะครับ ของแถมนะครับก็จะมีนะครับสติกเกอร์จากทางร้านนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม สินค้านะครับได้ทำการ คิว ซี จากโรงงานมาแล้วนะครับ แล้วก็ทางร้านจะ คิว ซี ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยติดสติกเกอร์ คิว ซี ตรงนี้นะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ตัวนี้แถมฝากระดกหัวท้ายนะครับ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ ระดับน้ำนะครับ ทางร้านแถมให้ฟรีนะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็ท่อลดแสงนะครับ แถมให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของก้านปรับซูมนะครับ ใครที่ชอบก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ จะช่วยปรับซูมนะครับ ลดน้ำหนักการหมุนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ในส่วนของขาจับรางนะครับผม สิบเอ็ด มิลทรงสูงนะครับ ประแจ L แถมให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลของกล้องนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกับความยาวกันนะครับผม น้ำหนักก็จะอยู่ที่นะครับผม สี่ร้อย กรัมนะครับ ถือว่าเบามากนะครับผม ความยาวจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม มิลนะครับผม อ่า โอเคนะครับผม น้ำหนักกำลังดีนะครับ ไม่หนักนะครับผม มุมมองกว้างนะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับกล้องตัวนี้นะครับผม ราคาปกติอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับ ถึง สามพัน นะครับผม แต่วันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นให้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผม มันเหลือแค่สองตัวเท่านั้นนะครับผม ก็จะแบ่งให้ในราคาถูกๆนะครับผม เอาไปเพียงนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผม ขอย้ำราคาอีกรอบนะครับผม ราคาจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผม โอเคนะครับผม หากท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม วันนี้ก็รีวิวนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ